สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสายลับคริปโตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ พบกับคลาส ที ยู สองแปดสาม ซึ่งเป็นคลาสที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาพาชมบรรยากาศนะครับ การ present Midterm Project ของนักศึกษาครับ จะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับการ present ของน้องๆนะครับ ที ยู สองแปดสาม นะครับคลาส Crypto and Blockchain Technology นะครับน้องๆเนี่ยมีความรู้แน่นมากๆนะครับทำการบ้านมาดี แต่ว่ากรรมการแต่ละท่านเนี่ยก็ถามตึงๆโหดๆกันทั้งนั้นเลย ก็เราไปถามอาจารย์หรือว่า advisor แต่ละท่านดีกว่าครับว่าหลังจากที่ฟังน้องๆ present ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างเราไปตามไปดูกันเลยครับ ครับผมหลังจากที่ฟังน้องๆไปแล้วเนี่ยการ present เป็นยังไงบ้างครับพี่โจ
จริงๆเซอร์ไพรส์มาก เพราะตอนแรกอันนี้เป็น midterm project นะครับ เราก็ expect ว่าให้ทำมาประมาณครึ่งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวมี final project ให้ทำอีกครึ่งหนึ่ง แต่นี่หลายกลุ่มทำมาเหมือนกับแทบจะเสร็จแล้ว อันนี้เดี๋ยวต้องมานั่งคิดใหม่ว่า final project จะทำยังไงดี แต่ทุกคนคือเตรียมความพร้อมมาดีมากนะครับ โปรเจกต์นี้เราให้เวลาแค่ สอง อาทิตย์ แต่ทุกคนแบบเหมือนทำมาเป็นเดือนอะก่อน
ยอดมากเลยนะ
สุดยอดจริงๆทำการบ้านมาดีมาก
ทำการบ้านมาดีมาก
ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจอะที่ได้มาสอน เพราะน้องๆตั้งใจมากจริงๆนะครับวิชานี้
ก็คิดว่าเด็กรุ่นใหม่ค่อนข้างเก่งครับ แล้วก็ research เนาะเขามีการ present มีการเตรียมตัวอะไรที่แบบทำการบ้านมาดี บางกลุ่มนี่โอ้โฮ ไม่รู้จะถามอะไร เตรียมมาทุกคำตอบ เอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ประทับใจครับ ก็สนุกดีครับคลาสนี้
ก็แต่ละทีมตั้งใจทำแล้วก็เก่งมากครับ มีการใช้ Blockchain Innovation มาประยุกต์ แล้วก็นำเสนอไอเดียที่ก็ก็แปลกใหม่นะครับ บางอันมีการแบบเออไม่ได้แก้ไขแค่ปัญหาธุรกิจ แต่ปัญหาที่เขาเห็นเอง เช่นกิจกรรมภายในมหาลัย หรือว่าการปลอมแปลงเอกสารต่างๆ ทั้งทั้งปัญหาสังคมปัญหารัฐบาลเองด้วยก็ก็ดีใจครับได้เห็นความคิดของเด็กรุ่นใหม่
ก็อยากให้ไปบอกเพื่อนเยอะๆนะครับว่าเรียนวิชานี้แล้วเป็นยังไง เพราะเราก็วันนี้ก็เอากรรมการมาตรวจคะแนนตั้ง แปด คนเนี่ยนะครับแล้วเราก็ตั้งใจมาสอนจริงๆ อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยไปบอกเพื่อนหน่อยว่าวิชานี้ดีให้มาลงเรียนเทอมหน้าอีกนะ
มากันเยอะๆ
มากันเยอะๆนะครับเราตั้งใจมาสอนจริงเพราะมานี่มาแบบไกลมากนะมานี่หมดเวลาไปทั้งวันเลยนะแต่ก็ยินดีอยากจะมาให้ความรู้กับนักศึกษาทุกคนครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ present ของน้องๆ ในคลาส ที ยู สองแปดสามสำหรับการนำเสนอโปรเจกต์คริปโตนะครับก็ได้ทั้งความรู้ความสนุกเนาะก็อย่าลืมฝากติดตาม อี พี หน้าๆด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และพบกัน อี พี ถัดไปขอบคุณครับ
คำเตือน คริปโทเคอร์เรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้